สวัสดีซี่สู้ผู้สู้คนครับผม มื้อนี้ก็สิมาตามแนวทาง ลาวพัฒนาของเซียนมืด จันทร์25พฤศจิกายน2567มื้อวันศุกร์ที่22ลาวพัฒนา3ตัวมันออก497ล่าง94พี่น้อง อันนี้คือมื้อวันจันทร์เนาะเอาให้ FC เบิ่ง PFC ลืมมันก็2มื้อ3มื้อ PFC เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ สถิติของเก่า ที่มันออกไปแล้วมื้อวันศุกร์ ของเซียนมืดบ่เข้าพี่น้องเห็นบ่0กับ1บ่มี จักโต จับคู่ตัวเน้นก็แม่น14เรียบออก94เนาะพี่น้องเนาะบ่เข้าบ่เข้า เอาเซียนมืดขอแก้มือใหม่ เพิ่นว่าขอโทษ FC แนวสั่นบ่เข้ารุด FC ผู้ติดตามอาจารย์สลองยังบ่มาเด้อพี่น้องเด้อ อาจารย์สลองก็ยังบ่ส่งมาให้ ยังบ่ได้เลย เอามาเบิ่งของเซียนมืดกันก่อนซั่น อาจารย์สลองเพิ่นยังบ่ได้มายังบ่ได้เห็นส่งมาให้ ติดธุระบ่คือช้าจังหวัดนี่ ผู้เที่ยนี่แล้วแล้วส่งมาให้เลย วันจันทร์
ไอ้เส้นโตหัว
คู่เที่ยคู่งวดเพิ่นละส่งมาให้เร็ว งวดนี้บัดช้าแน่เลขหลุด2งวดบ่ ยังบ่เห็นมา
กระเป๋าใส่ดินสอมันเงี้ยที่มันนั่นเลย บ่เอาไปแล้ว
เลขวิน ยังได้1อีกพี่น้องยังได้1กับ2อีก1กับ2 6 7 8 วิ่ง บน ล่าง 1 2 1 กับ 2 เน้นในที่2ท่านพี่น้องเด้อ เด่น2รอง1 26 27 28
โทรศัพท์แม่ไปใส่เฮ็ด
16
เบลเล่นนั่งก็ไปหาเบลเล่นนั่ง ของบ่ค่อยกินผู้เดียว
17
ที่พี่นี่ เจ้าของ
18 เลข3ตัว 0 2 7 5 1 6 คะแนนก็เน้นติด2ล่ะพี่น้องตัวเน้น เด่น
เกม
เน้น
มันหลอก
ที่ติด2
เกมนี่เจ้าของคน
2 7ถ้า1มากก็คือ16ล่ะพี่น้อง ตัวเพิ่นบ่เน้นให้ตัวกันตัวรองก็จะลืมได้พี่น้องเอ้ยเพิ่นเน้นให้แค่2คู่2หางหนึ่ง เราก็จะลืม เลขว่าหลายคู่6คู่6 6คู่6หาง เลขก็บ่หลายคู่ เติมสีท่าหนาจักหน่อย
นู่นคนเดียว
พี่น้องแคปหน้าจอได้พี่น้องได้ เดี๋ยวคิดทวนลาวพัฒนา เซียนมืดวันจันทร์25 พฤศจิกายน 2567เลขวิ่นของเพิ่นได้พี่น้องนี่ เลขวิ่นบนล่างได้นี่12678นี่ บนล่างนี่เพิ่นให้วิ่งรูด1กับ2นี่เน้น2ร่อง1แต่ งามอยู่ที่เลข2มาแรกนี่26 27 28นี่ ถ้า2มามากกับ1มากก็คือ1 6 1 7 1 8นี่เพิ่นมาเน้นให้2 7 1 6นี่แหละพี่น้อง เลข3ตัวกับ0 2 7 5 1 6นี่พี่น้อง พี่น้องเขาก็แคปหน้าจอเด้อ มักตัวใดชอบตัวใดก็เอาไปพิจารณาเบิ่งบ่มักเข้ากับผ่าน ขอบคุณเซียนมืดหลายๆครับผมขอให้พี่น้องโชคหมานรวยๆเฮงๆปังๆกันมื้อแลงนี่ ขอให้โชคดี ทั้งผู้ให้ผู้รับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม